สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว MacBook A1278 นะครับมาซ่อมในอาการหน้าจอเสื่อมหน้าจอก็ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีเสื่อมแล้วก็มีพวกคราบตะกันนะครับคราบขี้เกลื่อนเต็มหน้าจอเลยนะครับก็ จะเป็นเรื่องฝุ่นนะครับแล้วก็ที่ด้านในหน้าจอก็จะเป็นพวกคราบน้ำอะไรพวกนี้ครับก็ตัวเนี้ยเครื่อง10 กว่าปีแล้วนะครับก็มันก็เสื่อมอายุตามการใช้งานนะครับแต่ก็สามารถแก้ไขได้นะครับโดยการเปลี่ยนหน้าจอ LCD ด้านในนะครับนี่ผมก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยหน้าจอก็กลับมาแสดงสีสดเหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้ก็เปิด หน้าข่าวทิ้งไว้นะครับก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้รับเปลี่ยนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นปี 2010 11 12 นะครับหรือรุ่นปีอื่นๆนะครับก็ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับราคาของตัวหน้าจอ MacBook นะครับมีทุกรุ่นทุกขนาดเลยนะครับลูกค้าสามารถทักสอบถามทาง LINE ได้นะครับ Line @Smile IT Service แล้วก็ เว็บไซต์ Smile IT Service ครับ